สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ไอ้บอยขี้โม้นะครับ วันนี้มันก็มาอวด ผงชูรสนะครับ มันก็บอกว่า บ้านมันเนี่ยก็ผลิตเองนะครับ เป็นผงชูรส คือผงชูรสนี่ก็เป็นของบริษัทอายิโนะโมโตะนะเขาก็ลงทุนกันทั่วโลกอยู่แล้วนะ เขาก็มีฐานผลิตทั่วโลกอยู่แล้วนะบอยนะก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะไปลงทุนที่ บ้านเองนะ มีกินก็ดีแล้วนะครับ มีโรงงาน มีอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะ ก็อย่าลืม พาเพื่อนๆนะ ไปสมัครงานแล้วก็ไปทำงานด้วย อย่าให้เพื่อนๆนะต้องมา ละเหเร่ร่อนอยู่แถวชายแดนนะทหารเขาก็ตามจับทุกวันอยู่นะ นะบอยนะ ตามเพื่อนๆไปทำงานด้วยนะ มีโรงงานเยอะแยะแล้วนี่ นะ
ថាខ្ទះត្រវែងហ្នឹងគេខ្វះយើងអត់បានមែនឥឡូវនេះនៅស្រុកខ្មែរគឺមានចានត្រវែងអញ្ចឹងជាផលិតផលរបស់ខ្មែរនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងតែម្ដងនេះគឺមានម៉ាត់មានគ្រើមម៉ាត់ក៏មានគ្រើមក៏មានអញ្ចឹងពីរខាងកន្លះកន្លះគីឡូមួយគីឡូអញ្ចឹងនេះជាផលិតផលក្នុងស្រុកអញ្ចឹងខ្ញុំគាំទ្រខ្ញុំជាអ្នកលក់ម្រក់អញ្ចឹងផលិតផលរបស់សៀមគឺនៅក្នុងផ្ទះខ្ញុំមានតិចតួចមែនតើអញ្ចឹងពេលលក់អស់គឺលែងមានទៀតហើយអញ្ចឹងនេះគាំទ្រផលិតផលខ្មែរ។
เออ นี่ไง ชูรสเนี่ย เห็นพวกมึงเป็นห่วงกันจังว่า ไม่มีชูรสจากบ้านมึงเนี่ยพวกกูนี้ไม่มีอะไรกินกัน นี่เป็นชูรสที่ผลิตที่บ้านกูเลยนะ ยี่ห้อของบ้านกูเลย นะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีถ้าไม่นำเข้าจริงๆก็พอที่จะมีกินอยู่แล้ว นะ พอที่จะมีกินอยู่นะ อืม ชูรสนะอืม ไม่ใช่ made in Thailand นะ made in Cambodia นะ เออ หายห่วงได้เลยครับ ไม่มีชูรสจากบ้านมึง เขามีกินกัน นะ แล้วก็ สินค้าอีกหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวกูไล่นะเดี๋ยวกูไล่ ทีละอันทีละอันนะตัวไหนที่พวกมึงแบบ อยากรู้ หรือพวกมึง คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยบอก ไม่มีจะแดกนู่นนี่นั่นนะเดี๋ยวกูไล่ ถ่ายให้ดูนะเรื่อยๆเนาะ โอเค